ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้จบไปแล้วทั้งหมด 5 เกณฑ์นะครับ ก็เหลืออีก 2 เกณฑ์เท่านั้นก็คือเกณฑ์ที่ 6 กับเกณฑ์ที่ 7 นะครับ ไม่ทราบทุกท่านเป็นไงบ้างครับ ยังสบายดีอยู่ยังตามทันอยู่นะฮะคือข้อมูลมันจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดท่านฟังในห้องไม่ทันหรือจดไม่ทันเนี่ยเดี๋ยววิดีโอที่เราอธิบายในวันนี้เนี่ยเราจะอัปโหลดขึ้นทาง YouTube นะครับ แล้วท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้อีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พยายามจับประเด็นสำคัญหรือถ้าตรงไหนสงสัยโน้ตเอาไว้แล้วเผื่อจะได้มีเวลาที่จะพูดคุยหรือถามกันอีกทีได้นะครับ นี้เรามาดูในเกณฑ์ที่ 6 นะครับ เกณฑ์ที่ 6 นี่เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของกระบวนการโลจิสติกส์นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูเกณฑ์นี้เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่มีสัดส่วนของคะแนนสูงมากสูงที่สุดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มี 10% 15% ใช่ไหมอันนี้แค่เกณฑ์นี้เกณฑ์เดียวนะครับ 25%มากกว่า 2 เกณฑ์บางอันรวมกันอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยเราเน้นในเรื่องของกระบวนการนะครับ ตรงนี้พูดถึงกระบวนการของโลจิสติกนะครับ นอกจากคะแนนรวมเนี่ยสูงถึง 25%แล้วเนี่ยยังมีข้อกำหนดอีกอันหนึ่งก็คือในการที่จะผ่านเข้ารอบที่ 2จำได้ไหมครับที่วิทยากรท่านแรกอธิบายไปเนี่ยรอบที่2เนี่ยเราจะต้องมีคะแนนรวมไม่ต่ำกว่า 70 นะครับ แต่ถ้าคะแนนรวม 70 ได้ แต่ว่าคะแนนในไอ้ตัวเกณฑ์นี้ต่ำกว่า 60 ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ความหมายตรงนี้คืออะไร ถึงแม้ท่านจะทำคะแนนใน part อื่นได้ดี แล้วคะแนนรวมถึง 70 เนี่ย แต่ว่าถ้าใน part นี้ไม่ถึง 60 ถือว่าไม่ผ่านในรอบนี้นะครับ เช่นเดียวกันพอท่านจะเข้าในรอบที่3นะครับ รอบที่3เนี่ยคะแนนรวมต้องมากกว่า 80 ขึ้นไปนะครับ แต่ต่อให้ท่านได้ 80 แต่ว่าถ้าในเกณฑ์นี้ได้ต่ำกว่า 70 ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ เพราะเราให้ความสำคัญกับไอ้ตัวเกณฑ์นี้ค่อนข้างมากนะครับในเกณฑ์ที่ 6 ทีนี้ลองมาดูในเกณฑ์ที่6เนี่ยจะแบ่งเป็นรายการทั้งหมด 4 รายการด้วยกันนะครับ ก็คือ ตัว weight เนี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันใน4รายการตรงนี้ รายการแรกพูดถึงอะไรนะครับ รายการแรกพูดถึงเรื่องของกิจกรรมหลักทางด้านโลจิสติกส์ก็คือกระบวนการในการดำเนินงานหลักของเราเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะสมัครในตำแหน่งในรางวัลสาขาไหนเนี่ยเรามีกระบวนการหลักยังไง อย่างถ้าเราเป็นธุรกิจเรื่องของการจัดการเรื่องของคลังสินค้านะครับ ตรงนี้ก็คือกระบวนการในการบริหารจัดการตัวคลังสินค้าเลยนะครับ ทีนี้คำว่าระบบเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะไปนึกถึงเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของไอตัว system อะไรต่างๆ ที่เป็นระบบ WMS หรือ ERP แต่ว่าจริงๆตรงนี้ไม่ได้บังคับว่าท่านจำเป็นจะต้องมีระบบคอมพิวเตอร์นะครับท่านมีระบบการทำงานอะไรต่างๆที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็มีกระบวนการที่ชัดเจน ท่านก็สามารถนับตรงนี้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าท่านมีระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็ยิ่งชัดเจนใหญ่เพราะมันมีระบบคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อมันมีขั้นตอนมีกระบวนการมีซอฟต์แวร์ต่างๆมา แล้วถ้าท่านมีคอมพิวเตอร์แล้วมาใช้ในเรื่องของกระบวนการนี้ ท่านก็จะได้คะแนนในตัวเกณฑ์ที่ 4 ได้ด้วย เพราะเกณฑ์ที่ 4 เป็นเรื่องของ IT ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าท่านไม่ได้มีเป็นกระบวนการคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามีเป็นกระบวนการทำงานที่เป็นมาตรฐาน ท่านก็สามารถได้คะแนนในข้อนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขนส่งก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของระบบเกี่ยวกับเรื่องของบริหารจัดการเรื่องของรถเรื่องคล้ายๆไอ้ตัว TMS นะครับ Transportation Management System อะไรต่างๆนะครับ ส่วนอันที่ 2 ข้อที่2นะครับท่านมีระบบการบริหาร การบริการลูกค้าก็คือตัว CSM ก็คือ Customer Service Management หรือเปล่านะครับถ้าท่านมีระบบตรงนี้ ระบบตรงนี้คืออะไร ก็คือระบบในเรื่องของการจัดการเรื่องของข้อมูลฐานข้อมูลนะครับว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยนะครับมีความต้องการยังไงใช้บริการอะไรของเราบ้าง ใครคือ contact person ของเขาเรามีสัญญาอะไรต่างๆยังไงของเขาซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องของการฝ่ายขายเนี่ยจะต้องมีการเก็บไอ้ข้อมูลตรงนี้นะครับมีการบันทึกข้อมูลเพื่อใช้ในการบริหารความต้องการต่างๆนะครับ ข้อที่ 3 เป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะครับก็คือเป็น Resource กับ Demand Management ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือท่านมีระบบยังไงในการบริหารเรื่อง Demand Supply ในบริษัทท่านนะครับ Demand ก็คือความต้องการในการที่จะใช้บริการของลูกค้า ส่วน Supply ของท่านคืออะไร คือทรัพยากรในการให้บริการของท่านนะครับ Warehouse ท่านมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับขนส่งท่านมีจำนวนรถต่างๆ มากน้อยขนาดไหน ท่านบริหารยังไง ท่านเก็บข้อมูลยังไง ท่านจัดการในเรื่องของ Demand Supply ยังไง อันนี้อยู่ในข้อที่3นะครับ ข้อที่4นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของระบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ commercialization ก็คือการนำไอ้ตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยที่เป็นบริการใหม่ๆเนี่ยออกสู่ตลาดนะครับ ท่านมีกระบวนการยังไงในการจัดการตรงนี้นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยธุรกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด มีการแข่งขันกันสูงมาก เพราะฉะนั้นท่านมีบริการอย่างเดียว มี Product อย่างเดียว แล้วจะอยู่อย่างนั้นไปตลอดเป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องมีกระบวนการในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ถ้าท่านมีท่านก็จะได้คะแนนไปนะครับ ทีนี้ที่เห็นมีหลาย ๆ ข้อเนี่ย ไม่แน่ใจว่าวิทยากรท่านอื่นอธิบายไปช่วงต้นหรือยัง คือไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องมีทุกข้อนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากได้คะแนนเต็มใน part นั้นก็คือท่านต้องมีทุกครบทุกข้อท่านจะได้คะแนนเต็ม แต่ว่าถ้าท่านมีบางส่วนท่านก็จะได้คะแนนลดหลั่นลงไป นะครับเพราะฉะนั้นทุกอันจะเป็นอย่างนี้ก็คือไม่จำเป็นว่าท่านต้องทำให้ได้ทุกข้อ แต่ว่าถ้าท่านอยากได้คะแนนสูงๆท่านก็ต้องมีจำนวนหัวข้อที่ท่านมีระบบต่างๆมาก นะครับตามลำดับตามข้อที่เขา list มาต่างๆทั้งหมดนะครับ อันนี้มาดูในรายการที่2นะครับรายการที่ 2 พูดถึงอะไรพูดถึงเรื่อง standard กับ improvement ก็คือพูดถึงมาตรฐานในการทำงานกับเรื่องของการปรับปรุงการทำงานต่างๆนะครับ ซึ่งในการพิจารณาเราดูอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือเราดูในแง่แผนงานในเรื่องของการบริหารและเรื่องของการลดต้นทุน นะครับธุรกิจบริการเนี่ยหลักๆ เราก็จะเน้นในเรื่องของการทำยังไงที่จะลดต้นทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีแผนงานยังไง ท่านมีระบบยังไงในการติดตามแล้วก็บริหารจัดการเพื่อจะลดต้นทุนต่างๆนะครับอันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องของความร่วมมือทางวิชาการ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของกระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาบริการใหม่ๆถูกไหมครับแต่ว่านั้นท่านอาจจะทำด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าท่านไปมีความร่วมมือนะครับกับสถาบันวิจัยนะครับกับมหาวิทยาลัยนะครับกับพวกสถาบันทางวิชาชีพอะไรก็ตาม เพื่อนำเอาองค์ความรู้จากภายนอกนำเอาเทคนิคต่างๆเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆเนี่ยเข้ามาในช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาบริการเนี่ยท่านก็จะได้คะแนนตรงนี้เพิ่ม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เน้นในเรื่องของความร่วมมือทางวิชาการนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการกระบวนการจัดการกระบวนการในการทำงานนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ อันนี้ในบริษัทท่านควรจะต้องมีตำแหน่งหรือมีหน่วยงานต่างๆ ที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ดูแลในเชิงของกระบวนการทำงานของท่านให้มันสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็เป็นข้อที่3นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเป็นเรื่องของการปรับปรุงและทบทวนกระบวนการโลจิสติกส์อันนี้มีเน้นว่าต้องเป็นอย่างต่อเนื่องด้วย ในความหมายก็คือท่านต้องแสดงให้เห็นว่าในการทำงานของท่านเนี่ยมันมีการปรับปรุงนะครับคำว่าต่อเนื่องเนี่ยเราจะมองว่าทุกปีมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่ 4-5 ปีมีการปรับปรุงทีหนึ่งอันนี้ถือไม่ใช่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราจะดูอย่างน้อยๆในแต่ละปีจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ข้อที่ 5 เป็นเรื่องของการรับรองมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ เราไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้ท่านสามารถไปดูได้ในคู่มือจะมี list ของตัวอย่างของมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับรางวัลในแต่ละสาขาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นท่านไปเปิดดูได้นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับที่เป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ท่านทำอยู่นะครับอย่างเช่น AEO หรือ ISO ต่างๆนะครับได้หมด อันนี้มาดูรายการที่ 3 แล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ 6 เหมือนเดิมนะครับ แต่รายการที่ 3 รายการที่ 3 พูดถึงอะไร พูดถึงเรื่องของการจัดการความปลอดภัยของสินค้าและบริการ นะครับ อันนี้ความปลอดภัยของสินค้าและบริการนะครับกับอีกส่วนหนึ่งเป็นการความปลอดภัยในการดำเนินงานนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีข้อย่อยนะครับ ข้อแรกก็คือพูดถึงตัวสินค้าและบริการท่านมีวิธีการยังไงที่ลูกค้ามาใช้บริการนะฮะแล้วมีความปลอดภัยต่างๆนะครับ ข้อที่2เป็นความปลอดภัยในการดำเนินงาน อันนี้หมายถึงในเชิงกระบวนการทำงานของท่านนะพนักงานของท่านต่างๆนะกระบวนการในการทำงานไม่ว่าจะเป็นใน warehouse ในคลังสินในพนักงานขับรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับความปลอดภัยในการทำงานต่างๆเป็นยังไงนะครับตัวข้างบนนี้เน้นในเรื่องของผลกระทบกับลูกค้า แต่อันนี้เป็นเรื่องของตัวกระบวนการภายในหรือพนักงานภายในของท่านนะครับ ส่วนมาข้อที่ 3 เป็นเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับท่านมีนโยบายมีกระบวนการยังไงในการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของเสียเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานการลดการใช้พลังงานอะไรต่างๆนะท่านมีกระบวนการพวกนี้อยู่หรือเปล่านะมีการมอนิเตอร์ข้อมูลพวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนข้อที่ 4 เป็นเรื่องของสุขาอนามัยและชีวอนามัยนะครับ ก็อันนี้ จะเกี่ยวข้องถ้าสมมติ warehouse ของท่านมีเรื่องของสารเคมีต่างๆ มาเกี่ยวข้องนะครับ ผลกระทบในแง่ของสุขภาพของพนักงานนะหรือว่าความเมื่อยล้าจากการทำงานชั่วโมงทำงานอะไรต่างๆเนี่ยท่านมีการมอนิเตอร์มีการตรวจสุขภาพอะไรต่างๆเป็นประจำหรือเปล่า มีกระบวนการที่ดูแลทางด้านนี้ให้กับพนักงานหรือเปล่านะครับ เนี่ยอันนี้คือข้อที่ 4 นะครับ มารายการที่ 4 รายการสุดท้ายของตัวเกณฑ์ที่ 6 นะครับ เกณฑ์ประเมินที่ 6 ก็คือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้หลักๆเลยเนี่ยที่เราต้องการข้อมูลก็คือข้อมูลสถิติอุบัติเหตุของท่าน นะครับ ซึ่งนี้เราจะขอดูย้อนหลัง 3 ปีเลยก็คือต้องโชว์ว่าแต่ละปีมีสถิติอุบัติเหตุมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้ดูเฉพาะตัวสถิติอุบัติเหตุอย่างเดียว เราจะพิจารณาถึงเรื่องของกระบวนการหรือสิ่งที่ท่านทำในการที่จะป้องกันในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ เรื่อง process ในการดูแล process ในการทำงาน เรื่องของการฝึกอบรม เรื่องของ นโยบายในเชิงของความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ การสร้างจิตสำนึกให้พนักงานอะไรต่างๆพวกนี้เราก็เอามาพิจารณาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าดูในแง่ของสถิติอย่างเดียวอาจจะค่อนข้างลำบาก แล้วก็บางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะท้อนถึงไอ้ความพยายามในการที่จะ ลดไอ้เรื่องของไอ้อุบัติเหตุอะไรต่างๆอย่างเดียวนะครับ อันนี้มาเกณฑ์สุดท้ายนะครับ เป็นเกณฑ์ในเรื่องของตัวการวัดตัวสมรรถนะและผลลัพธ์ทางธุรกิจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เด่นมากๆนะครับของรางวัล ELMA ก็คือ ELMA เนี่ย เราเอาหลักเกณฑ์ ของไอ้รางวัลเนี่ยที่เรามีความแตกต่างจากรางวัลอื่นหลายๆอันก็คือเรามีการเพิ่มในเรื่องของการวัดสมรรถนะหรือผลลัพธ์ในทางธุรกิจจริงๆ เราไม่ใช่ดูแค่กระบวนการนะครับ แต่ว่า เรามีการวัดด้วยว่าหลังจากที่ท่านทำกระบวนการทั้งหมดได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วไอ้ตัวกระบวนการพวกนั้นเนี่ยมันสะท้อนออกมาในเชิงของตัวผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ส่งผลออกมาให้เห็นจริงๆด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวนี้สัดส่วนของคะแนนก็จะอยู่ที่ 10% ของคะแนนทั้งหมดนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 7 รายการด้วยกันในเกณฑ์ประเมินที่ 7 นะครับ มาดูรายการที่1นะส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของตัวเลขที่เป็นการวัดเป็นเมทริกต่างๆนะครับ ที่เป็นการวัดค่าแล้วก็เอาตัวเลขมาแสดงให้เห็นนะว่าผลการดำเนินงานเป็นยังไง ตัวแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการวัดอัตราการเติบโตของยอดขายนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ดูว่ายอดขายท่านมากหรือน้อยนะครับ แต่ว่าเราดูในเชิงว่าท่านมี growth มีการเติบโตของยอดขายมากน้อยขนาดไหนนะเพราะว่าถ้าไปดูไอ้ตัวยอดเงินอย่างเดียวเนี่ยธุรกิจเล็กใหญ่บางทีมันไม่เหมือนกัน ก็จะมีได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเราดูในเชิงของ growth ของท่านนะครับ ซึ่งเราจะดู growth ของ ตัวยอดขายการเติบโตเนี่ยย้อนหลัง 3 ปีนะครับแปลว่าอะไรสมมุติถ้าเราจะดูยอดขายย้อนหลังในการเติบโต 1 ปีเนี่ยเราต้องรู้ปีก่อนหน้านั้น แล้วก็ปีปัจจุบันถูกไหม ทีนี้ถ้าเราต้องการจะรู้ 3 ปี แปลว่าเราต้องมีข้อมูลของยอดขายอย่างน้อยกี่ปี 4 ปี ถูกไหมเพราะ1ปีเราคือต้องเอาของเก่ามาเทียบกับปีปัจจุบันนะครับ แล้วก็เอาของปีปัจจุบันไปเทียบกับปีถัดไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องมียอดขายที่จะมาคำนวณเนี่ยย้อนหลังอย่างน้อย 4 ปีนะครับ ก็คือดูจากตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็น growth ของปีปัจจุบันเราเทียบ ตั้งแต่1มกราถึง ธันวาเนี่ยนะครับปี63เนี่ยเราอันนี้คือยอดขายของปีล่าสุดนะครับเราก็ไปเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็ไปเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นปี61เราก็ไปเทียบกับปี60นะครับการคำนวณก็ง่ายๆก็คือเอาตัว ยอดขายของปี61ลบด้วย60นะครับก็คือ115ลบด้วย108ก็แปลว่าเราโกรทมา7ล้านบาทนะครับหารด้วยตัวฐานก็คือตัวฐานของเดิมนะครับ108ก็คิดออกมาเป็น 6% นะครับตัวปีถัดมาก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือเอา ของเดิมที่115นะครับส่วนของใหม่เป็น105ทีนี้จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าโกรทมันติดลบ อาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหาอะไรต่างๆก็ตามถ้ากรณีโกรทติดลบทำไงโกรทติดลบเราก็ใส่เป็นค่าลบไป นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันว่าบางปีไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์การเติบโตมันจะเป็นลบ ซึ่งพอเป็นลบมันจะมีผลยังไงตอนที่ไปหาค่าเฉลี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะกลับเป็นตัวถ่วงได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าติดลบได้ไหมติดลบได้เหมือนกันแต่เวลาไปรวมทั้ง3ปีแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวเลขที่เฉลี่ยมาแล้วเนี่ยมันเหลือเป็นโกรทเท่าไหร่ตรงนั้นคือตัวที่เราจะวัดผลเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง คิดย้อนหลังไป4ปีด้วยกันนะครับก็คือดูโกรท3ช่วง ตัวที่2นะครับตัวที่2เป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของอัตรากำไรนะครับคำว่าอัตรากำไรนี้ถ้าท่านไปคุยกับทางฝ่ายบัญชีของท่านทาง finance ของท่านเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือตัว EBITDA นะครับก็คือตัวนี้ย่อมาจากอะไรเป็น earning before interest tax depreciation and amortization นะครับ ซึ่งบางท่านไม่คุ้นเคยกับตัววัดตัวนี้ไม่เป็นไรแต่เข้าใจว่าทาง finance ของในบริษัทท่านน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆตัวนี้เป็นตัวเลขการแสดงผลประกอบการในเชิงของการเงินนะซึ่งคิดว่าทุกท่านเลยระดับผู้บริหารนั้นน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็คือตัวนี้เป็นการเปรียบเทียบอะไรเป็นการดูผลกำไรนะครับก่อนที่ไปหักค่าใช้จ่ายต่างๆตัวพวกนี้นะครับแล้วมาเทียบกับยอดขายนะครับว่าไอ้กำไรตัวนี้มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะครับอย่างยกอย่างเช่นยอดขายในปี61ของท่านเป็น 1,000 ล้านนะครับแต่ว่าตัวกำไรท่านเป็น30ล้านคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือออกมาเป็น 3% นะครับอันนี้คือคิด1ปีแล้วก็คิดแบบเดียวกันทุกปีนะครับเอามาเฉลี่ยกันเป็นยอดขายเป็นไอตัว EBITDA นะครับ อัตราส่วนของ EBITDA เนี่ยออกมาเป็น 3.09% เมื่อคิดเฉลี่ย3ปี อันนี้คือวิธีคำนวณนะครับ ถัดมาตัวที่3นะครับ ตัวที่3นี่เราพูดถึงอัตราการใช้บริการซ้ำนะครับอัตราการใช้บริการซ้ำเราดูยังไงนะครับเราใช้วิธีไปดูว่าลูกค้าที่มาใช้บริการของท่านเนี่ยเป็นลูกค้าเก่ากี่รายเปรียบเทียบกับจำนวนลูกค้าทั้งหมดนะครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นเราต้องการข้อมูล3ปีเช่นเดียวกันเราทำไงเราก็ไปดูว่าจำนวนใช้บริการในแต่ละปีเนี่ยนะครับ มีจำนวนลูกค้าที่ใช้บริการซ้ำกี่รายคำว่าใช้บริการซ้ำคืออะไรก็คือใช้บริการมากกว่า1ครั้งนะครับถ้าเป็นครั้งใช้ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือเป็นลูกค้าใหม่นะครับแต่ว่ามีการกลับมาใช้ซ้ำท่านก็จะนับในจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการซ้ำได้นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนลูกค้าที่ใช้บริการทั้งหมดในปีนั้น นะครับก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คิดแบบเดียวกันแล้วก็เอามาเฉลี่ย3ปีก็จะได้เป็นตัวเลขเฉลี่ย3ปีออกมานะครับอันนี้วิธีการคิด ตัวที่4นะครับตัวที่4เป็นความพึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อการใช้บริการนะครับตัวนี้ตัวเลขจะได้มาจากไหนนะครับสังเกตดูหน่วยที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการออกมาความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เปอร์เซ็นต์จะได้มายังไงนะครับเปอร์เซ็นต์ได้มาจากตัวเลขตรงนี้นะครับในการที่เราไปสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยเราจะใช้วิธีทำ survey ทำแบบสอบถามนะครับและให้ลูกค้าให้คะแนนนะครับคะแนนก็เป็น Likert scale 1-5 เนี่ยที่เราทำแบบสอบถามเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็คือพอใจน้อยสุดเป็น1มากขึ้นก็เป็น2 3 4 5ไล่ไปนะครับแล้วตัวนี้เราจะใช้วิธีเอาคะแนนมาเฉลี่ยก็คือเราเก็บลูกค้าหลายๆคนแต่ละคนให้คะแนนเท่าไหร่เราก็เอามาหาคะแนนเฉลี่ยรวมก่อนนะครับแล้วคะแนนเฉลี่ยจะมาแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ได้โดยที่มีการเทียบกันว่าถ้าเกิดคะแนนเฉลี่ยเป็น5 5เลยก็คือเต็ม100เลยนะครับแต่ถ้าเป็น4เป็น3ก็ไล่มาเป็น80 60 40นะครับถ้าเป็นทศนิยมเราก็มาคำนวณดูว่าเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือหลักการนะครับ ทีนี้ในตัวอย่างของการคำนวณนะครับเช่นเดียวกันเราต้องการ3ปีเราก็จะคำนวณออกมาเป็นตัวเลขของแต่ละปีก่อนแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยอีกทีนะครับ ทีนี้ตัวอย่างนี้มันจะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงสมมุติเรามีผลิตภัณฑ์หรือมีบริการหลายตัวนะครับตอนที่เราไปทำ survey เราไปเก็บข้อมูลเราอาจจะทำเก็บข้อมูลแยกคนละตัวก็ได้เราไม่ได้เก็บข้อมูลรวมถูกไหมเพราะลูกค้าจะเป็นคนละกลุ่ม เราก็อาจจะใช้วิธีการคิดคะแนนของแต่ละกลุ่มออกมาแยกกันก่อนนะครับอย่างนี้สมมุติเราไปทำ survey แต่ละเดือนนะครับได้ข้อมูลมา12เดือน นะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดู12เดือนเนี่ยเราหารตรงนี้ทำไมเราหารแค่10บางเดือนเราอาจจะไม่มีข้อมูลไม่เป็นไร เราก็ข้ามเดือนนั้นไปเลยแล้วก็คิดเฉพาะเดือนที่เรามีข้อมูลนะครับก็หาค่าเฉลี่ยมาอันนี้มี2เดือนเว้นไปก็เหลือ10เดือนนะครับก็มาหาค่าเฉลี่ย ตัวนี้คือคะแนนเฉลี่ยของผลิตภัณฑ์ A นะครับทีนี้ถ้าเรามี2อันเราก็เอา A กับ B มาเฉลี่ยกันก่อนกลายเป็นตัวเลขของปีนั้นก่อน นะครับแล้วค่อยเอาตัวเลขของปีนั้นเนี่ยมาเฉลี่ยอีกทีนะ ก่อนไปเฉลี่ยเอามาแปลงให้กลับเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวเลขเฉลี่ยที่คิดออกมาเป็นคะแนนเต็ม5ถูกไหมฮะ 3.08 3.08 เรามาแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือหาร5คูณ100เป็นเปอร์เซ็นต์ แปลว่าในปีนี้ ค่าความพึงพอใจของเราอยู่ที่ 61% นะครับเราก็คิดแบบเดียวกัน3ปีนะครับแล้วก็เอา3ปีมาเฉลี่ยกันออกมาเป็นค่าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย3ปีอันนี้คือวิธีการคิดนะครับ ตัวที่5นะครับตัวที่5พูดถึงเรื่องของอัตราการส่งมอบที่ทันเวลานี้เราวัดผลในเชิงของการบริการลูกค้าจริงๆแล้วนะครับว่าเราสมมติเราให้บริการเรื่องการขนส่งเนี่ยนะครับเราส่งมอบได้ทันเวลาตามที่ลูกค้าต้องการเนี่ยนะครับโดยนับเป็นจำนวนครั้งในการส่งมอบที่ทันเวลาหารด้วยจำนวนครั้งทั้งหมดแล้วคูณ100ก็คือคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูเลยนะครับว่าใน1เดือนท่านส่งลูกค้าตรงเวลากี่ครั้งนะครับแล้วก็ จำนวนทั้งหมดกี่ครั้งคิดออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สมมติได้มาเป็น 97% นะฮะอันนี้คือเป็นตัวเลขต่อเดือนนะครับ ก็เอามาคิดเฉลี่ยเป็นตัวเลขรายปีเหมือนกันเหมือนวิธีเมื่อกี้นะครับ ถ้าท่านมีหลายบริการก็คิดแยก 2 อันก็ได้ หรือจะแล้วมารวมกันที่หลังก็ได้นะครับ หรือจะรวมกันตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็เป็นค่ารวมออกมาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขของปีออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มาเฉลี่ยเป็นตัวเลข 3 ปี วิธีเดียว เหมือนกันนะครับ วิธีการคำนวณเหมือนกัน ในทุกๆรายการที่บอกนะครับ อันนี้คือเป็นการส่งมอบที่ทันเวลานะครับ อีกตัวหนึ่งรายการที่ 6 เป็นการรับหรือรับผลิตภัณฑ์หรือบริการเข้าทันเวลา เมื่อกี้การส่งตรงเวลาเป็นปลายทางเป็นขาออกนะครับ ทีนี้ขาเข้าอย่างนี้ท่านไปรับสินค้าจากลูกค้า หรือว่าท่านรับสินค้าเข้าไปใน warehouse นะครับ ขาเข้าเราก็นับด้วยวิธีเดียวกันก็คือท่านทำได้ตรงเวลากี่ครั้งเทียบกับจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คำนวณแบบเดียวกัน นะแล้วก็มาคำนวณเป็นตัวเลขทั้งปีก่อนนะครับ แล้วก็มาเฉลี่ย 3 ปีเหมือนกันนะครับ วิธีเดียวกัน รายละเอียดพวกนี้มีอยู่ในคู่มือทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านฟังไม่ทันพอดีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าฟังไม่ทันรายละเอียดลองไปดูในคู่มือจะมี detail พวกนี้อยู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ อันที่ 7 นะครับ น่าจะอันสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องของอัตราความถูกต้องในการจัดส่งผลิตภัณฑ์ เมื่อกี้เรานับในเชิงของการส่งตรงเวลาหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ในเชิงของการถูกต้องนะคำว่าถูกต้องก็คือตรงตามรายการที่ลูกค้าต้องการตรงตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็วัดด้วยวิธีเดียวกันเทียบกับจำนวนครั้งทั้งหมดที่เราให้บริการนะครับ แล้วก็หาเป็น เปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ แล้วก็หาเป็นเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยทั้งปีก่อนนะครับ แล้วก็เอา3ปีมารวมกันเป็นค่าเฉลี่ย 3 ปีอีกที นะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับ วิธีคำนวณเหมือนกันเลย นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าไอ้ตัววิธีการวัดพวกนี้เนี่ยนะครับ มันต้องใช้ข้อมูลย้อนหลังถึง 3 ปีนะครับ ทีนี้บางท่านอาจจะถามว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้มีตัวข้อมูลพวกนี้ที่เหมือนกับที่อาจารย์บอกโดยตรง แปลว่าเราไม่สามารถได้คะแนนในหัวข้อพวกนี้ ใช่หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติท่านมีวิธีการวัดแบบอื่นนะครับ ที่ concept ในการวัดอาจจะใกล้เคียงกับตัวนี้ก็คือไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะ แต่ว่าจุดประสงค์ในการวัดมันใกล้เคียงกัน ท่านสามารถเอาตรงนั้นมาให้กรรมการพิจารณาได้นะครับ ก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องตัวเลขคำนวณวิธีอะไรต่างๆเหมือนของเราเป๊ะนะ เพราะว่าในแต่ละธุรกิจแต่ละองค์กรบางทีวิธีการในการวัดตัว metric ต่างๆ เราอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เราจะมีวิธีคำนวณไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหลักการเดียวกันสามารถนำมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ก็ด้วยเวลาที่จำกัดอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็ยังไงลองไปดูรายละเอียดในเล่มคู่มืออีกทีได้นะครับ